กดใหม่แล้วมันไม่ไม่ประติดประต่อแล้วไง ถ้าโอจะด่าค่ะ ลูกค้าน่ารักมาก
มันสายเข้ามาก็ดับ
เมื่อกี้ใส่เข้าเหรอ
ไม่นะ
เมื่อกี้ใส่เข้าปะ
อยู่ดีมันก็ดับเลย
สิบสี่ไหมสิบสี่มันดับเอง
สิบสี่ตรงไหนสิบห้าไม่ใช่เหรอ
อันนี้ สิบห้าดับสิบห้าดับเองเหรอ
ใช่
หลุดเองเหรอเจ๊
ดับไปเลยมันมืดไปเลย
มาโอ้โหดูดิดูดิ
เฮ้ยอันนี้อันนี้โชว์ไปลูกค้าไปแล้วนี่
อ๋อเนี่ยโยนมั่วแล้วเราสวยมากดูดิ
เออโยนมั่วกำลังกำลังงงว่าไอตัวสิบห้าเอามาเพื่ออะไรลูกค้า
โอ้
อย่าซื้อนะ น่ารักมากอุ้ยเอานะ เสื้อญี่ปุ่นลูกค้ามีประมาณสามร้อยตัวสี่สิบห้ากิโลไม่โมละ
แต่กล่องแม่งสวยมากกล่อง
รีบทำงานละ นะลูกค้าวันนี้ทันส่งนะคะวันนี้ยังออกได้อีก
เนี่ยเสื้อขาวแบบ
ใครอยากจะรับโปรโมชั่นนะคะงานเซลล์งานที่มันมีแบบพันเก้าเก้าสิบอย่างเงี้ยมีอยู่นะคะลูกค้าอยากดูงานไหนหางานไหนไม่เจอทักแอดมินนะ
มี พอให้บอก
ทักแอดมินนะคะผม
พอให้บอกพอให้บอก
ทรงแบบอย่างนี้สลิมก็มีอันนี้แก๊ปนะ
นี่ เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม นี่ ลูกค้าดูดิแน่ใดๆคืออยากให้ดูสกรีนใดๆอันนี้ จี ยู จ้ะ อันนี้ จี ยู
ดูสกิน
ใดๆคือสกรีนแบบว่า
แนนเต็บ
เออสกรีนคือแน่นฉ่ำ
โด
สกรีนคือฉ่ำมาก
ดูสกินแนนเต็บครับ
ใช่สกรีนแน่นมาก
อยากดูแฟชั่นขาวล้วนค่ะ
ขาวล้วนเหรอแม่
อืมรู้อยู่ปลายนี่ปลายอะไรง่า
ลูกค้าเหมาไปหมดแล้วอ๋อซาร่า
ซาร่า น่ารักมากกระเป๋าก็ซาร่า
อ๋อวันนี้มีมีป้ายอะไรเข้าจับมือเหรอ
อะไรนะพี่
ขาวจับมือใช่ไหมอยากดูขาวใช่ไหม บอกบอกเอาจริงๆนะมีลูกค้าพม่าติดต่อมาขอเหมาร้อยลูกก็เลยไม่รู้จะรีวิวได้หรือเปล่า
เท่ตอนนั้น อันนี้พี่
ลิขสิทธิ์อีกแล้ว
ใส่ซาลาไหม
เต็มแล้ววะเต็มราวแล้วอะ
ใส่ซาลา ใส่
พูม่าจ้ะ
พูม่า
ซาลาใส่
พูม่าไม่แขวนนะคิดดูพูม่า ใส่ยังไงวะ
โหดูดิ
อันนี้ข้างหน้าข้างหลังอะเจ๊
อะไรเนี่ยสไตล์อะไรเนี่ย หุย
อันนี้ใส่ยังไงวะ
ข้างหน้า ข้างหน้า
ไหนเอ็งใส่ดิ ถ้ามันน่ารักมากเนี่ยป้ายห้อยป้ายโหนญี่ปุ่นไหมล่ะ
นี่หมัดคอไหมหรอ
ญี่ปุ่นมาเลยนี่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะมาจากเกาะนะ
ไม่แควนหมดแล้ว
มาจากเกาะนะ
ไม่แควนหมดแล้วจ้า เรือยังเยอะ
เต็มแล้วว่าลูกค้า ทำไมอ่ะ
เรือยังเยอะไม่แควนหมดแล้ว
ลูกค้าดูดิเต็มราวแล้วอ่ะ
ยูนิโค
ไหนใส่ยังไง
แล้วก็ผูก
ปิดนมอ่าแล้วเนี่ย
มัด มัดเข้ามาอืม
ใช่เหรอ มันไม่พอดี
เขามาดึง นี่ไง ไม่ต้องเม็ด นี่ไง
ไม่ใช่ใช่หรอเจ๊
ใส่อย่างนี้
ไม่เออไม่ใช่ใช่หรอใส่ไงวะ
อันนี้น่าจะข้างหลังเปล่า
แก๊ปนะลูกค้าอันนี้เป็นเอวแบบเอวเอวสม็อกน่ารักมากใส่แล้วจะลอยลอยนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่นม พี่ว่าอันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหน้าเนี่ย
แก๊ป
ไม่ใช่นม
ปล่อยปล่อยมันก่อน มันกำลังงงอยู่
งงอยู่พ่อพ่อพ่อ
ข้างหลังหรือเปล่า
ใช่ข้างหลังนี่ไม่มี
ตัดทิ้งเลยจ้ะตัดทิ้งเลยค่ะ น่ารัก เห็นปะ ใครเอาอีกบอกนะคะเสื้อยืด
มาเหลือเยอะพี่ เบ็ดไก่จะหมดละไป
เดี๋ยวเครื่องมันจะดับเอ้ยค่าชอบ จี อาร์ แอล ป่ะ เอ
ยายอ่ะ
อ จี อาร์ แอล ทิ้งอีกละโสภาอะไรวะ
นี่สวยทั้งนั้นเลย
ทิ้งของพี่ทำไมอ่ะ เนี่ยได้หมดเลยเนี่ยลูกค้า ทรงกว้างๆทั้งนั้นเลยเนี่ยว่าจะไม่โชว์ทีละตัวก็ต้องอวด
Uniqlo ยู จี ยูอันนี้
ไม่อวดไม่ได้มัน
นี่ จี ยู นาราคิโจโอ
มันน่ารัก ชอบ แล้วทิ้งทำไมอ่ะ จี ยู อ่ะดูมันน่ารักกันดูดิ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม้แล้ว
ดูดิ
ไม้หมดแล้ว
น่ารักลูกค้า
ไม้หมดแล้ว
หายหมดแล้วเหรอ
อ่า
โอ้ยนี่ไปไหนอะ แม่ลูกค้าน่ารักมากนี่ก็ จี ยู อีกแล้วไซส์ L นะคะเล็กใหญ่มีหมดอันนี้ไซส์ L ใครจะแบบว่าสาวเจ้าเนื้อนะลูกค้า
เออ
อยากจะใส่แบบใหญ่หน่อย
วัยรุ่นนะเขาเยอะมาก
ใช่มันจะออกวัยรุ่น มันจะออกวัยรุ่นหน่อยนะ นี่
สุขใจรุ่น
สวย นี่ทิ้งของค่ายทำมาเพื่อน้องน่ารักมากลูกค้าค่ะ
Uniqlo อีกแล้ววัยรุ่นอีกแล้ว
เสื้อยืดใดๆนะ Uniqlo ป้ายห้อย คือตอนนี้บอกเลยว่าไม่รู้จะแขวนยังไงเลยเต็มราว
อ๋อ
แต่อยากอวดลูกค้า ใส่ยังไงวะ ป้ายอยู่ข้างหลังน่ารักลูกค้าดูดิ
แต่ผ้านี่หอมมากเลย Uniqlo
เอาค่ะเออผ้าหอม เออลูกค้าทำไมผ้าหอมไม่รู้อ่ะ
อื
แน่
ม
เขาลดราคายังเหลือ สองพันแปดร้อย บาทเลยนะอันนี้ไปกับหนูนะตัวละประมาณสิบบาทนะพี่จะไม่เอาเชียวหรืออ๋อเจ้า ดู แหมป้ายห้อยเยอะจังวะ ขาวจั๊วตาเจี๊ยะ นะ เอช แอนด์ เอ็ม จ้ะ
วาซาลา
ทิ้ง เพราะว่าไม่มีที่แขวนแล้วเต็ม ไม่มีที่แขวนแล้วเต็มนะน้องไปไวแล้วนะมีคนรับรีวิวลูกค้าใครเอาอีกบอกนะคะใครเอาอีกบอกไปไวละ
Uniqlo
ไม่อวดละ ลิขสิทธิ์เยอะมากลูกค้า แหมอาดิดาส ใครเอาอีกบอกนะลูกค้าจ๋า
อื ม
เอาอีกบอกนะคะเสื้อยืดสวยสวยทั้งนั้นเลยนี่สีเขียว จี ยู
โปโล
ไปเลยเองยกเลยเองยกเลย
กลางกลางกลาง
ไม่ทันแล้ว รีบโทรศัพท์ก็ดับอีก แม่ไม่อยากดูงานกันหนูหนูไปแล้วนะ
อุ้ยการ์ตูนนี่น่ารักมากพี่การ์ตูนอะไรนะ
น่ารักเนาะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอาโกโก้
ไม่รู้
มีคนรับรีวิวป่ะ
มีคนเอารีวิวไปแล้วจ้ะแม่จ๋าเขาติดต่อหลังไมค์แอดมินบอกแม่เอาลูกใหม่สิมีสวยเหมือนกันล็อตเดียวกันเลย
ลูกไม่มี ดูดิ
ล็อตเดียวกันโอ้ยน่ารักว่ะเข้าใส่ได้ปะ
ใส่ได้พี่ผู้หญิงเขาใจน่ารัก
ตัวใหญ่ลูกค้านี่ ใครสาวเจ้าเนื้อนะ ลูกรีวิวก็สวยลูกใหม่ก็สวยจะบอกว่าล็อตเนี้ยออกเสื้อทรงกว้างเยอะเชียว
นี่วัยรุ่นอีกแล้ว ดูวัยรุ่น โอ้โหผู้มาวัยรุ่นอีกแล้ว
เพราะว่ามันมันเหมือนมันเหมือนแบบบ้านเขาใส่กันนะเนาะแล้วมาถึงเราอะแล้วอะมันก็จะเป็นเสื้อทรงกว้าง เสื้อทรงกว้างเยอะนะลูกค้างานล็อตไหนลูกค้าดูล็อตรีวิวได้เลยสวยทั้งล็อตเหมือนกัน ล็อตเก่าไม่มีเหลือนะคะเสื้อยืดอะ พี่น้องล็อตเก่าไม่มีเหลือ พอลูกค้าซื้อทีนี้แบบสี่ห้าล
โปโล แต่ผู้ชายูเท่ๆ
กสามสี่ลูก อ่า อ่า
สวย
ลูกค้าซื้อทีหลายลูกนะคะเรามีโปรโมชั่นนะลูกค้านะเอาเถอะยังไงก็คุ้มสองลูกก็ลดไปแล้วห้าร้อยนะคะลูกค้าเนี่ยป้ายห้อยเต็มเลย ยังไงก็คุ้มงานสวยด้วยใหม่ด้วยโสภาบอกหอม
หอม
พิสูจน์กลิ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม แต่ของเก่ามันจะไม่
เฮ้ยน่ารักว่ะอันนี้ชีอินก็มาเว้ย
โอ้โรลลิงสโตนมาแล้วมาแล้วเสื้อวง
ไหนไหนดูสิ มาดู
โรลลิงมาแล้วเสื้อวงพี่
แขนต่อลูกค้าแลบลิ้นใช่
โรลลิง นี่อะไร
การ์ตูนเหรอ
การ์ตูน
เอาให้หมดแล้วนะลูกค้าหนูเปิดให้ดูทุกตัวพี่จ๋าอันนี้กลับกลับไปเก็บ
อ๋อ ผ่านไป
ไปแล้วนะไปอย่างไวแล้วนะ
กลับไปเก็บมันสวย
น้องน่ารักเนอะ เอาเถอะ ใส่ง่ายๆใส่สบายอุ้ยบุ๊บบุ๊บ
เออบู๊บบู๊บมา
บุ๊ บพี่ดูบุ๊บดิ บุ๊บสกินแน่นมากใครได้รีวิวอะ
ของของผู้ชายนะมันจะแพง
บุ๊บพี่บุ๊บ
เคย เคยเจอแล้ว
พี่
มาได้ราคาหลายหมื่น
ตัวนี้ตัวเดียวคุ้มทั้งกระสอบตามไป F ตามไป F บุ๊บ เอ้ยสกินแน่นไม่มีแตกเลยแม่สกินน่ะ ถ้าถ้าเอา ผิดลูกค้า
ไซส์ก่อนไซส์ก่อนก่อนจะไปถึงคนอื่น
ลูกค้าไม่จะใส่ให้ดูว่ามันสวย
<laughs> สวยบู๊บบู๊บ
ผ้าใหม่มากแต่ว่าปลายบูปลายบู
ปลายบูป่ะพี่ปลายบูป่ะ แผงสโนปี้
พี่จ๋า
สโนปี้น่ารักมาก
สนุปปี้ใหม่แล้วเหรอ
อืม
เนี่ยดูบูบนะน้องบูบดิปากแดงด้วยเห็นไหม
สวยกับ
น่ารัก
ตัวนี้ดังนะตัวนี้ดัง
น่ารักมากเดี๋ยวยืมใส่รีวิวแป๊บนึงนะคะ มีใครเอาอีกไหมอ่ะ
เออพี่ ใส่ปลั๊กไฟ
คราวที่แล้วนะเรารีวิวกันก็มีนะบูปอะเนาะ
อืมมีแต่มันไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างนี้
ใช่ป่ะมีมีมีบูป แต่ไม่ใช่บูปสกินอย่างนี้จะรู้สึกจะเป็นบูปเล็กๆเล็กๆเล็กๆน้องบูปน้องบูปว่ามาตลอดเลยอันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ใช้ได้ไปคุ้มมากเลยตัวนี้ ไม่ต้องขายอ่ะเอาไปใส่เองก็ดีแล้ว
ดูดิบูปปากแดงน่ารักเชียวนี่อะไรกัน Uniqlo
แอปได้ป่ะเราเราแอปไปเลยเอาตัวเดียวพอ
อะไรนี่มืออะไรวะ อะไรอ่ะ
ไม่เราแอปแอปแอปเอาตัวเดียวพอ
เอฟลูกค้าเหรอ
มืออะไร
ใครเอาว่ะ น่ารักมากบอกว่าช่วยกันยกปะโถเดี๋ยว
มิกกี้เมาส์ไง มือมุกมุกกี้มามี
ใช่ มือมิกกี้
มีกี้
น่ารัก
เนี่ย Uniqlo อ่ะเยอะมากดูดิ
เห็นไหมมันออกทรงกว้างเยอะเนาะ
เนี่ยวัยรุ่นอย่างเงี้ยเยอะออกนะเนี่ยเยอะ
อ๋อคอเตอร์ ตอนนี้กำลังฮิตรุ่นเนี้ย รุ่นนี้กำลังฮิตเลย ขายใน
ไม่คิดแบบขายหมด
ขายในเนี่ยตัวละเก้าร้อยเก้าสิบมือหนึ่ง ทรงนี้เลย คอเตอร์อะไรคะ โปโล โอโปโลเหรอ ทิ้งไปเลยโปโลเฉยๆแล้วกัน
เด็ก
เด็กๆ มีแบบเสริมๆนี่ไง นี่แฟชั่นอย่างนี้ก็มีนะคะ ลูกค้าเสื้อยืดออกมาอีกแล้ว เนี่ยก็จะตอนนี้คออย่างนี้กำลังฮิตนะลูกค้านะ
ๆเป็น
เห็นไหม
ตัวอะไร
คออย่างนี้กำลัง
ตัวอะไรวะ อืมหมายความว่ายังไง
ปากรูปรูปปาก รูปปาก รูปหน้ากับปากไง พรุ่งนี้ค่อยบอกลูกค้าก็ได้ลูกค้ารอ
ใช่เหรอ
เออน่าน่ารัก
พอมองไม่เห็น
น่ารักอยู่แล้วน่ารักน่ารักเนาะ
นี่สโนปี้มาอีกแล้ว
เอาให้ค่าสิ Uniqlo
ใครชอบ เจงอ่ะชอบสโนปี้กับปักเท่านั้น อย่างอื่นโรลลิงสโตนนั้นตัวแพงก็ไม่เอาไม่รู้
โพลีสเตอร์ เฉยๆธรรมดา นี่ นี่แฟชั่นอย่างนี้ก็มีนะคะ
แต่ผมชอบตัวพี่ใส่อ่ะ
แต่ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบทรงกว้างซะส่วนใหญ่
น้ำตาน่ารักมากเลย
แฟชั่นแบบอย่างเงี้ยแต่จ๋าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอ้น่ารัก การ์ตูนเนี่ยทรงครอบกว้างน่ารัก
บิดเลยพี่บิดเลย
บิดเลยนะ ขโมยลูกค้าลูกค้าไม่เห็นใช่ปะ
เขาไม่เห็นหรอก
นี่จี ยู ลูกค้า
นึกว่าเราใส่มาเอง
จี ยู จ้ะ
ดิสนีย์เนี่ยดิสนีย์
หมดยังป้ายอยู่ไหนสู
ดิสนีย์อ่ามิกกี้
มีกี่อีกแล้วนี่ New Balance เสื้อทรงกีฬาก็มี ไหน
นี่มิกกี้
ให้ลูกค้าดู
ไปดิสนีย์นี่ตัวมิกกี้
ไหนตัวใหญ่ใส่นี่
มิกกี้มิกกี้เมา
อุ้ยไหน พี่จ๋า
สีแดง
น่ารักนี่ป้ายดิสนีย์ด้วย
ดู
ใส่สวยทุกตัว ใครเอาอีกบอกนะคะลูกค้าใครเอาอีกบอก
ดูไม่ยากเลย
มีอีกนะ สวยมากนะ ลูกค้าติดลิขสิทธิ์เยอะด้วย
ตัวบูมมันก็
อยากให้เอา เดี๋ยวจะขโมยลูกบุ๊บลูกค้าก่อน ลูกค้าไม่มีใคร
น่ารักอะดูดิตา
ดูดู น้องไม่แตกเลยน้องแบบน้องสกรีนน้องแน่น แล้วคือ
ทำไมมันร้อนขนาดนี้อะโทรศัพท์
นี่ นี่
อืมบู
แน่แน่ลูกค้า เอาแค่บางส่วนนะ เพราะว่าเด็กๆนะแขวนไม่ได้แล้ว มันเต็มราวลิขสิทธิ์เยอะมาก น้องเห็น Uniqlo ลิขสิทธิ์เยอะมากนะคะ ลูกค้า เล่นเถอะตัวเนี้ย ยังไงก็คุ้ม ยังไงก็ขายดีงานเสื้อญี่ปุ่นยังไงก็ขายดีแฟชั่นก็มีนะคะมินิมอลก็มีสีคุมโทนสวยมาก
ผม
งานเพิ่งเข้าเลย พาไปดูตั้งหน่อยได้ไหมตั้งอยู่ไหน
นู่น
อ่ะพาลูกค้าไปดูตั้งลูกค้าตั้งใหม่ๆเลยนะ หนึ่งลูกสามพันห้าจากพี่จ๋า รับหนึ่งลูกลูกค้าแจ้งแจ้งหลังไมค์ได้เลยนะนี่หนูจะพามาดูว่าของมันเพิ่งตั้งมาใหม่จริง
ตังเลย
ๆนะคะ เนี่ยมาแล้วตั้งอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวของหัวไม่มีค้างดูสิหวานเจี๊ยบขนาดนี้เห็นไหม
เอาแต่ข้างบนนะ
เสื้อยืดหวานเจี๊ยบขนาดนี้นะ เห็นไหมคะ นะ ของใหม่เลยลูกค้าเพิ่งลงสดวันนี้
มาห้าหก
กว้างสุดลูกหูลูกตาอย่างนี้งานเสื้อยืดเนี่ยลูกค้าเลือกได้เลยลูกค้ามารับได้เลยนะคะมาเลือกได้เลย ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดเราจัดส่งให้ทุกวันนะคะ ตัดยอดส่งทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้ยังรับยาวๆได้อีก โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะ